คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ช่องเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ อยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยแหมว่าเราจะเล่นกันแบบใส่สุดหยุดไม่อยู่จริงๆสำหรับเกมมาจองเวหนึ่งวันนี้แล้วนะ ก็มาตามกับอัตราการแตกในตัวกลุ่มโบนัสไทม์เลยแล้วนะใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มเนี่ยไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิค ไปดูสูตร step ต่างๆในตัวกลุ่มที่ แม้แต่คนเล่นไม่เป็นเนี่ยดูนี่น่าจะน่าจะเล่นกันได้แล้วนะสำเร็จวิชากันเลยนะทุกนะ ก็เข้าตัวกลุ่มง่ายๆลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะครับผมนะนะไปเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยเทคนิค ที่ผมจะมาแนะนำนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย What เป็นตลอดนะแบบนี้เนี่ย อือหือน่าเบื่อจริงๆกดก่อน เดี๋ยวมันรี <laughs> อ่ะโอเคอุ้ยอุ้ย combo มา combo มา อือหือสวย ต่อฮะเรียบร้อยยังไง ยังไง พี่น้องที่เขาแพ้สวย อุ้ยยี่สิบบาท เอาก็เอาอะ combo ดอกแรกเปิดมาสวยๆตรงนะมาเทคนิคที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้คือเทคนิคเขาเรียกว่าไล่ auto เนาะเนาะไล่ auto กดมือสลับ bet นะตรงนะ ก็เริ่มแรกเนี่ยทุกคนหา bet ที่จะเล่นมันหนึ่ง bet นะแต่ผมแนะนำว่า ไม่ไม่ควรจะเล่น bet หนึ่งกับ bet สองเนาะก็ถ้าเป็น bet สามได้เนี่ยยิ่งดีด้วยนะ เปิดมาเนี่ยให้ auto สิบไปก่อนกดมือห้าแล้วก็จะเปลี่ยน bet หรือไม่เป็น bet อันนี้แล้วแต่ทุกคนเนาะก็จะเปลี่ยนตอนรอบต่อไปเนี่ยจะเป็น auto สามสิบฮะ มา เดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพเรากดกันก่อนดีกว่าอ่ะขอเปิดเพลงนิดหน่อยแล้วกันนะช่วงนี้รู้สึกว่าเล่นไปด้วยเงียบๆเนี่ยรู้สึกว่ามัน dead air แล้วมันจะง่วงนะทุกคนนะ อ่ามา ไม่รู้ดังหรือเบาแต่เปิดไปก่อน ไม่ได้ไม่ไม่ได้กันทุกคนจะจะเหงาอะกันผมจะง่วง <laughs> นะครับผมนะ ขอแบบตืดๆโจ๊ะๆไปหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าตอนนี้กลัวมากๆนะกลัวจะโดนลิขสิทธิ์แต่ไม่น่าโดนหรอก ถ้าโดนก็คงไม่เห็นคลิปนี้กัน <laughs> เอาไปโดนอุ้ยสวย นี่ขนาดแค่ auto สิบนะทุกนะเปิดมาสวยๆเลยแปดสิบกว่าบาทตอนนี้กำไรอยู่ที่เก้าสิบกว่าบาทเฮ้ย มาไวมาไวน่าจะเป็นพี่แจ็คไปแล้วตอนนี้ อุ้ยขนลุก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  ยังไงสองแปดสองสองแปดห้านะสองเจ็ดเก้า ไม่น่าจะมาโทษนะกดมือห้าทีอะ สอง สามสี่ เอาละเว้ย <coughs> ห้าอ่ะอุ้ย free game พอดีสวย เฮ้ย อยู่ๆ free game ก็เข้า ไปทุกคน ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้แล้วนะ free game อะคิดว่าแบบน่าจะรอบหลังๆแน่นอนเลยหรือว่ารอ bet สูงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารอจังหวะเราปรับ bet ต่ำๆเนี่ยน่าจะมา
四倍，两倍。
โอ้โห ถ้ามาแบบนี้ก็เกินไปนะไม่ต้องมาหรอกนะดูจากอาการแล้ว bet สามใจโอ้โห free game หกสิบสตางค์ทุกคนยังไม่ถึงบาทอะคิดดูเถอะโอ้โห อ่ะเลือกเอาแล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนกดไปแล้วละห้ารอบอันนี้รอบที่หกแล้วนะผมอันนี้ผมผมลั่นนะผมลั่นไม่ใช่อะไรหรอก ก็จะขึ้น bet อีกหนึ่ง bet อ่าเพื่อ auto สามสิบหรือว่าจะ auto เลยอ่ะผมขอเป็น auto เลยแล้วกันนะครับผมพอรู้จักอาการแล้วแม่ง <coughs> ขึ้น bet ไปเนี่ยไม่น่าจะได้ combo ดีๆฮะ เดี๋ยวเราเอาแบบค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันนะ พอดู ทางหนีที่ไล่ได้ <laughs> ทางหนีที่ไล่พอดูจังหวะได้เนี่ยเออเราค่อยแบบ ขึ้น bet นะตอนนี้นี่ไม่น่าจะมีฮะไม่น่าจะมีจังหวะให้เราขึ้น bet นี่แหละ ตอนนี้นี่ไม่มีทรงไหนดีเท่าทรงพระเจริญแล้วก็ขอให้จ่ายดีๆเถอะนะ
东园一点红，五条，二条，
เอา
二条。
เว้ย free game อีกแล้ว หลังๆเริ่มจะไม่ดีใจแล้วนะ free game เข้านะ รู้สึกว่าเฉยๆกับมันมากนะ
二条。
คือปกติเนี่ย free game เข้าเนี่ยโอ้โหเราจะแบบกรี๊ดกราดกรี๊ดกราด ช่วงหลังๆมานี่ก็กรี๊ดนะกรี๊ดว่าแม่งไม่จ่ายเลย นะเจอแต่ free game แบบคิดว่าติ๋วอะ ก็ช่วงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนแบบติดเล่นเกมอะไรกันบ้างนะผมก็ยังวนๆอยู่ประมาณนี้ละยังมีแบบมาจงมาจองบ้างวัวดงวัวโดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้วนหลายเกมอะเล่นกันอยู่ประมาณนี้นะ โอ้หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทสวย อ้าวเว้ยเพลงก็มันเว้ยขอบตาก็ง่วงแล้วตอนนี้ ก็ผู้ติดตามเราไม่กระเตื้องเลยนะ ยังอยู่กันที่ร้อยเก้าสิบสี่คนแล้วนะ ก็ยังไงนะใครที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมนะ เผื่อเอ้ยเราจะได้แบบทำคลิปมงคลิปใหม่กันสักทีนะ มีผู้ติดตามใหม่ๆเข้ามาสักที ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า ตกต่ำอับจนที่สุด
二条，四倍，六倍，两倍，八万，四倍，哈哈，全中，六倍，
โอ้ย มันต้องอย่างนี้ สวยงามบนสามร้อยบาทนึกว่าจะไม่มีแล้ว ฟรีเกม ถ้าไม่จ่ายนี่บอกเลยว่าเครียดใส่นะเนี่ย เออ ไปแล้วนะ ลากยาวไปก่อนตอนนี้ ก็ถ้าเรา auto เสร็จปุ๊บ แล้วเราดูจากทรงเนี่ย ตอนนี้ combo น่าจะมา อ่ะนะผมคิดว่าน่าจะมาแล้วนะ ก็กดมือไปก่อนห้าที
二条，
จะบอกนะฟรีเกมอีก อ่ะ ประมาณ ห้าถึงหก ทีแล้วนะ แล้วก็ขึ้น bet จะขึ้นมากขึ้นน้อย อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะ ก็ ถ้าผมจะเล่นเนี่ย ผมขอเล่นเป็น bet วัดใจแล้วกัน เอาครึ่งครึ่งกลางๆเนาะ bet ห้ากับ bet สิบเป็น bet เจ็ดนะทุกนะ มา แล้วก็เปิดไปเลย auto ห้าสิบหรือสามสิบก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะ แต่ผมจะไล่เป็นแบบสิบ สามสิบ ห้าสิบเนาะ แต่แปดสิบเนี่ยไม่น่าจะถึงแล้วนะ เพราะว่ามันมันก็ไล่เกิน อุ้ย โดนแดง อุ้ย หนึ่งพันสวย มาแล้วนะ นี่แหละ combo ที่ใฝ่ฝันที่รออยู่ ชอบ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีเพลงมันน่าจะช่วยเรามากขึ้นทุกคน ทุกคนบอกไม่เกี่ยวอะนะมันอยู่ที่ดวงมึงได้เอง ไปกันต่อทุกคน <coughs> auto ยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหาร
五条，
เฮ้ย
二条，
แดงแถวแรกปะเนี่ย แดงแถวแรกปะเนี่ย โอ้โหร้อยเดียว โอ้โหอุตส่าห์ดีใจ นึกว่าได้แดงแน่ๆ อย่างน้อยก็รุ่นละห้าหกร้อยหน่อๆ ไม่ถึงอะร้อยเดียว โหตอนนี้รู้สึก คอมโบแบบแรงมากทุกคนมาแบบเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ทีแรกคิดว่าจะไม่มาแล้วนะวันนี้นะ แต่ว่ายังไงก็มั่นใจว่ะอัตราการแตกมาขนาดนี้ ถ้าไม่ให้นี่คือโกรธกันแน่ๆทุกคนนะวันนี้นะ <coughs> ไป อาจจะมีเสียงเอ่อรบกวนนิดหน่อยนะขอโทษด้วยนะครับผมนะช่วงนี้นี่แบบรู้สึกว่าคันคงคันคอนิดนึงกระองกระแอมในบางครั้งนี่โดนใส่ไมค์เนาะพยายามจะปิดไมค์ทันแล้วกันนะครับผมนะ ตอนไอตอนกระแอมเนาะมันอาจจะสร้างความรำคาญให้แบบผู้ดูได้นะครับผมไปต่อ bet เจ็ดกดมือยาวๆได้เลยทุกนะ
红，五条，
แต่ถ้าอยากเปลี่ยน bet เนี่ยแนะนำว่าให้กดมือแบบ สักห้าหรือว่า auto สิบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน bet นะครับผมนะ
五条，
แต่ถ้าเรากดมือย้ำๆกันอย่างเงี้ย ก็
愿一点
เป็น auto สิบแล้วเปลี่ยน bet นะครับผมตอนนี้เนี่ยยัง combo เนี่ยผมว่ายังยังมีอยู่ยังไม่อยากเปลี่ยน bet เท่าไหร่ น่าจะย้ำกันได้อยู่
二条，
ไม่รู้ว่าจะไปจบที่เท่าไหร่ตะกี้นี่คือนึกว่าจะโดนแดกไปหมดแล้วยังมาอยู่นะ เอาจริงตัวจ่ายบางตัวเนี่ยไม่ควรจะมาแต่ก็แต่ก็มาได้นะตรงนะ
二条，
เออเนี่ยๆดูดิ เรียบร้อยหกร้อยสวยๆเลยเขียวแดก เขียวดอกแรกไม่มา สองพันหนึ่งไปแล้วนะ โอ้โหต่อยหน่อยขอ free game free game สักรอบก็พอใจแล้วอ่ะ free game สักรอบหนึ่งเราจะพอละ มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่าหรือไม่ก็ขอ combo ดีๆสักรอบหนึ่งแล้วกัน แต่ดูจากอาการแล้วไม่น่าจะมา
两倍，
อ้าวสวย มาเว้ย free game
两倍，红中，四倍，
二条，
六倍，
สวยงามทุกคน
两倍，
เออนั่นแหละ
四倍，两倍，
อ่ะโดนนะ เก้าสิบเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบาทมันที่เก้าสิบห้าโดน ถือว่ารอบนี้เนี่ย ไม่ค่อยมาแรงเท่าไหร่โดนนะก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครถ้าอยากให้มีกิจกรรมหรือว่าไปเล่นเกมไหนเนี่ยอ่ะคอนเทนต์แบบ ทุนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะไปลองตามให้แล้วนะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวกลุ่ม Bonus Time นะอยู่ใต้คลิปแล้วนะสามารถไปกดลิงก์ง่ายๆไม่ยุ่งยากแล้วนะถ้าไม่เข้าใจทักมาสอบถามก่อนได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม